ครับผม อ่าอยากจะเรียนลูกค้าที่ซื้อ สว่าน ENZO สว่านไฟฟ้าแบตเตอรี่ไฟฟ้าสว่านมือนี่ครับกับทางผมนะครับหรือทางร้านเราอ่ะเป็นยี่ห้อ ENZO นะครับ อ่าในกล่องหรือใน box set เนี่ย จะมี สว่านอยู่แล้วครับหนึ่งตัวพร้อมใช้งาน เนี่ยนะครับของ ENZO นะครับ ปรับ torque ได้ สูงสุด ยี่สิบห้า นะครับ เป็นสองระบบนะครับผม เป็นสองระบบ มีไฟ แอล อี ดี แบตเตอรี่ ห้าสิบสี่ ไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบสี่ เจ็ดสิบสอง สามสิบแปด นะครับ แต่ก็ใช้งานจริง สิบหก สิบห้าถึงสิบหก โวลต์นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ในกล่องครบเซตเนี่ยที่มีแถมอ่ะก็จะมี เนี่ยครับ ตามภาพนะครับ ตามในคลิปเนี่ย ก็จะมีดอกสว่าน ดอกเจาะ ปูนเจาะไม้อ่าในเซตดอกสั้น ไขตัวแฉกตัวแบนตัวเหลี่ยม แล้วก็มีตลับเมตรหนึ่งเมตรนะครับ มีตลับเมตรหนึ่งเมตร อ่าแล้วก็จะมีตัวหนอน ที่อยู่ในเซตบล็อกนี้นะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จ charger หนึ่งเครื่อง แล้วก็จะมีอ่าแถมแบตเตอรี่ ห้าสิบสี่โวลต์หนึ่งก้อนนะครับ หนึ่งก้อน สองระบบนะครับ มี speed สองระดับ หนึ่ง สอง ทีนี้อยากจะชี้แจงว่าที่ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นบอกว่ามีของแถม สี่ชิ้น ห้าชิ้น อ่า ก็แล้วแต่ในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ตอนนี้เหลืออยู่โปรโมชั่นเหลืออยู่ล่าสุดอยู่ สี่ ชิ้นนะครับ ทีนี้ก็เลยอยากชี้แจงว่า บางครั้งอะครับที่ลงคลิปไปอ่ะ อ่า สี่ชิ้นก็จริงแต่ทางเราอ่ะบางครั้งของ ของจากคลังใหญ่นะครับ มันมีไม่ตรงอย่างเงี้ย แต่ทางร้านทางผมก็พยายามจัดให้ครบสี่ชิ้นนะครับ ต้องขออภัยด้วย อาจจะไม่ตรงครบไป อย่างอ่าอย่างล็อตนี้อ่ะมันขาดอ่าไอ้เจ้าตัว ตัวบล็อกนะครับบล็อกหกเหลี่ยมที่ไว้สำหรับยิงหลังคาเมทัลชีตนะครับ ยิงน็อตหัวเหลี่ยมนะครับ อย่าง อย่างเซตเนี้ยอย่างเงี้ยมันมีสามอย่างเงี้ยครับ ก็มีอ่าบล็อกชุดบล็อกเล็กของไอว่านะครับบล็อกซ็อกเก็ตตัวเนี้ยนะครับ ก็มีให้อยู่แล้วแล้วก็ ดอกสว่านเจาะปูน แปดขนาดนะครับ แปดขนาด สามมิลจนถึงสิบมิลนะครับ สามมิลจนถึงสิบมิลแล้วก็มีดตัดกระจกกระเบื้องนะครับ มีให้อยู่แล้ว ก็คือขาดตัวนึงอย่างเงี้ย ผมก็เลยเรียนชี้แจงกับลูกค้าว่า ทางผมทางร้านก็อาจจะหา ตัวอื่นให้ของแถมที่เป็นตัวอื่นให้อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยชุดบล็อกหกเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับ ชุดบล็อกหกเหลี่ยมไปให้มันครบสี่ชิ้นนะครับ อย่างเงี้ยผมอาจจะจัดอย่างเงี้ยครับ อ่าหรือไม่ก็ ชุด ไขควงอย่างเงี้ยครับ ชุดไขควงครบเซตอย่างเงี้ยครับ ผมก็จัดไปอย่างเงี้ยครับ ให้มันครบครบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวที่เจ็ด test lamp นะครับ เนี่ยไปครบเซตให้ เป็นอย่างเงี้ยครับ ครบสี่ชิ้นอย่างเงี้ยครับ อ่าหรือไม่ก็ ไขควงอัจฉริยะอย่างเงี้ย เนี่ยครับไปให้ ใช้ตัวไหนก็เปลี่ยนก็รูดมา อันออกหมุน ปึ๊บเนี่ยครับ เนี้ยผมก็แถมไปให้ชุดประแจ L หกเหลี่ยม ชุดบล็อก King True เนี่ยอย่างเงี้ยครับบล็อกชุดเล็กอย่างเงี้ยผมก็ ถ้ามีในร้านมีสต็อกมีอะไรผมก็จัดไปให้ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับคลิปนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้ ถ้าไม่มีอย่างลูกค้าต้องการแบบอย่างอื่นผมก็จัดให้ได้ครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ผมก็จัดไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วก็ อย่างเงี้ยครับให้มันครบสี่ชิ้น ครับ ก็ตามนี้ครับ